แล้วก็พอได้แต่ตรงนี้แล้วจำนวนได้แล้วทีนี้เข้ามากดสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยหลังจากที่เริ่มการซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์ของตัวคลิปวิดีโอใน TikTok ของเราเราได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะก็เอาละก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดใจของในคลิป TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก็ก่อนอื่นเลยเราได้กดเข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smm-hana.com กันเนาะเดี๋ยวก็ได้ทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์มาให้ ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการตามกันได้เลยอ่ะแล้วก็ได้กดคลิกเข้ามากันได้เลยที่ในตัวของเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อกับสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกที่ในตัวเว็บไซต์อาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงส่วนนี้ไปก่อนได้เลยอ่ะแล้วเราก็ได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงนั้นแล้วทีนี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้กับเราได้สามารถที่จะมาสมัครสมาชิกกันได้แล้วแถมยังมีช่องทางอีกช่องทางหนึงในการสมัครก็คือการสมัครผ่านบัญชีทวิตอีเมลหากสะดวกยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครกันได้เลยหรือหากใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมา แล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครไปได้เลยอ่ะแล้วก่อนอื่นเลยเราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smm-hana.com ก่อนเนาะภายในตัวเว็บไซต์นะตอนแรกพอจะเป็นอย่างนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่และก็บริการให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการตามกันได้ แล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนของหน้านี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการดูต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะแต่ถ้าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกยอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะไม่มีกันอยู่แล้ว หรือว่าใครที่เคยเข้ามาใช้งานกันแล้ว แต่ว่ายอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะหมดกันไปก่อนที่จะมาใช้งานทำการอะไรท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนนี้กันไปก่อนได้เลยที่หน้าต่างการเติมเงินอ่ะก็หากได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการเติมเงินที่หน้าต่างตรงนั้นและที่นี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการเติมเงินกันได้และแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางเพียงแค่ได้กดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทางเขาจะมีช่องทางกันแบบนี้3ช่องทาง ให้เราได้สามารถที่จะเลือกทำการเติมเงินหากว่าเรารู้จักช่องทางไหนและสะดวกช่องทางอะไรในการเติมเงินณ3ช่องทางนี้เราสามารถที่จะเลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินไปได้ไปง่ายกันได้เลยหรือว่าถ้ามีใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการอะไรต่างๆ ไปอยู่แล้วที่ในตัวเว็บไซต์อาจจะมียอดเงินที่อยู่แล้วที่ในตัวเว็บไซต์หรือว่าเติมเงินไปเสร็จแล้วก็สามารถที่จะให้กดย้อนกลับมา ที่ส่วนต่างๆในเว็บไซต์กันไปก่อนได้เลยอ่ะแล้วเราก็ได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วที่ในส่วนต่างๆของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ส่วนหมวดหมู่และก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยเราได้กดย้อนกลับมาที่ส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวคลิปวิดีโอก็อยู่ตรงนี้กันเลยให้ได้กดกันไปอ่ะพอเราเลือกกันได้แล้วที่ส่วนหมวดหมู่ทีนี้ก็จะมาเลือกกันต่อที่บริการ บริการก็คือ rate ราคาแล้วก็เวลาในการทำการเนาะเราก็จะขอเลือกเป็นอันแรกกันเลยก็แล้วกันอ่ะแล้วพอเลือกกันได้แล้วที่ส่วนหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการกันได้แล้วทีนี้ให้กดย้อนกลับมาที่ส่วนของคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเพื่อในการของเราวิ่งแล้วก็ได้ลิงก์คลิป TikTok กันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ว่าจะจำนวนที่ต้องการจะเพิ่มไปแล้วก็พอได้แต่ตรงนี้แล้วจำนวนได้แล้วทีนี้เข้ามากดสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะแล้วเราก็ได้กดสั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้นะคะสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้สามารถที่จะดูกันได้เลยหากว่าเราได้กดที่เข้าไปที่ในส่วนประวัติสั่งซื้อเนาะก็มีใครสั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะเช็คดูว่าออเดอร์มีปัญหากันหรือเปล่าหรือว่าเกิดข้องอะไรไหมก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูกันได้เนาะแค่ได้กดคลิกเข้ามาที่ประวัติสั่งซื้อเขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกให้เราได้มาดูยอดออเดอร์สนาขึ้นมาเป็นแบบนี้กันได้เลยว่าอย่างออเดอร์ที่ทำแจ้งกันไปเมื่อกี้เขาได้มีการแจ้งบอกเข้ามาเป็นแบบนี้กันเลยเนาะหรือว่าใครที่ได้กดเข้ามาดูในส่วนออเดอร์กันแล้วที่จบประวัติทางซื้อแล้วออเดอร์อาจจะมีปัญหาขึ้นมาจริงๆแต่จะเกิดมีปัญหาเกิดขัดข้องอะไรยังไงเลยที่ในตัวเว็บไซต์ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนตัวหน้านี้ไปก่อนได้ที่หน้าต่างของคำว่าตั๋วก็ไม่ใช่กดย้อนนะแต่ให้กดเข้ามากันได้เลยที่ในส่วนของคำว่าตั๋วในตัวเว็บไซต์แค่ได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างตัวนั้นที่นี้ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการแจ้งหรือให้มาติดต่อกับทางปัญหาการมีกันได้ถ้าหากว่าเกิดว่าเรามีปัญหาหรือเกิดข้องอะไรยังไงก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์แล้วก็มาพิมพ์หัวข้อและข้อความที่เกิดมีปัญหาและเกิดข้องเพื่อทำการแจ้งปัญหาหรือติดต่อสอบถามปัญหาแก้มินกันไปได้เลยหรือว่าหากมีใครที่ได้เข้ามาใช้งานไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาและก็เกิดขัดข้องอะไรยังไงแล้วก็ได้ใช้งานทำตามแบบปกติกันเลยแล้วก็ได้ใช้งานกันไปแล้วรู้สึกสนใจว่าอยากจะลองแนะนำหรืออยากให้เพื่อนได้เข้ามารู้จักเว็บไซต์ในตัวของเว็บไซต์ที่เราได้ใช้งานก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆเรารู้จักกันได้หากได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงนั้นนี้ด้วยค่ะมาแนะนำเพื่อนแต่พอเราได้กดคลิกเข้ามาแล้วที่หน้าต่างก็แนะนำเพื่อนทีนี้เราก็มาคัดลอกลิงก์ที่ตรงส่วนด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนเรารู้จักของเราแล้วก็ให้เพื่อนรู้จักของเราเขาได้กดเข้ามาที่ลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่เราได้ส่งมันไปไปทีนี้ง่ายก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆเรารู้จักให้เขาได้เข้ามารู้จักเว็บไซต์หรือเข้ามาใช้งานตามเรากันได้แล้วเนาะ อ่ะหรือว่ามีใครที่ได้ใช้งานไปแล้วอยากจะดูยอดกันก่อนว่ายอดจะขึ้นมาหรือยังว่าจะเป็นยังไงว่ายอดไลค์จะขึ้นมายังเนาะก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาดูกันก่อนได้เลยเนาะในส่วนของคลิปวิดีโอ TikTok ว่าตอนนี้ยอดไลค์จะเพิ่มขึ้นมาหรือยังเราค่อยไปดูในส่วนหมวดหมู่ อ่ะก็ลองกดย้อนกลับมาดูกันเนาะ แล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่เราการซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์ของตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเราได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะก็จากเมื่อกี้ของเดิมก็จะมีอยู่ที่5หรือ4นี่แหละเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น136กันแล้วด้วยเนาะแล้วแถมที่ขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากเลยด้วยเผื่อไม่มีใครที่ได้เข้ามาดูไปแล้วเกิดสนใจแล้วแต่อยากที่จะทำตามก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่ได้แปะไว้ให้เพื่อได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการตามมาได้เลยหรือหากได้เข้ามาใช้งานทำตามมาอยู่แล้วถ้าเกิดมีปัญหาก็สามารถที่จะให้ไปแจ้งกับแอดมินในส่วนของการในส่วนหัวข้อของตัวในตัวเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมาด้วยนะเพราะยอดไลค์ก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จครบแล้วหากท่านผู้ชมดูไปแล้วสนใจก็ลองเข้ามาใช้งานทำตามมันได้แล้วก็ในส่วนคลิปวิดีโอในวันนี้หากว่าวันนี้อาจจะมีการพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปต้องขออภัยท่านผู้ชมมันด้วยเนาะแต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอบคุณนะ